จังหวัดลำปางจัดงานบุญประเพณีเทศมหาชาติ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ที่วัดเกาะวาลุการาม อำเภอเมืองลำปาง นางสาวนิตยาพงพาณิชย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เปิดงานบุญประเพณีเทศมหาชาติ ตักบาตรเทโววันออกพรรษา เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชน ร่วมรับฟังพระธรรมเทศนาเทศมหาชาติกันที่ 3 ทานกัน แบบทรงเครื่อง แสดงโดยพระครูสังฆรักษ์สุนทรพจน์ พระธรรมทูตสายต่างประเทศ วัดเกาะวาลุการาม จากนั้นพระสงฆ์ได้แสดงพระธรรมเทศนามหาชาติต่อเนื่องไปจนจบกันที่ 13 ค่ะ
มหาชาติทั้ง 13 กันค่ะ แต่ละกันก็จะมีท่วงทำนองที่แตกต่างกันออกไป โดยเชื่อกันว่าถ้าได้ฟังเทศน์มหาชาติครบ 13 กัน และดำเนินชีวิตตามหลักธรรมะ ชีวิตจะอยู่เย็นเป็นสุข จะมีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า และจะได้พบพระศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรในอนาคตค่ะ